สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาชมคอนโดนะคะโครงการลุมพินีสวีทดินแดงราชปรารภนะคะซึ่งเหมาะมากสำหรับคนเมืองนะคะที่ต้องการเป็นเจ้าของคอนโดนะคะอยู่บนทำเลศักยภาพนะคะติดถนนใหญ่เลยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในห้องกันเลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงเนี้ยพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะเพราะว่ามีเฟอร์ครบทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องโมพาชมภายในห้องกันนะคะ
ค่ะ เปิดห้องมาปุ๊บนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ built-in นะคะ ห้องนั่งเล่นค่ะ ดูทีวีนะคะ แล้วก็เป็น built-in ครัวค่ะ มีชั้นรองเท้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของซิงค์ล้างจานค่ะ ส่วนถ้าเรามองออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นวิวเมืองค่ะ วิวทางด่วนนะคะ แล้วก็วิวถนนค่ะทั่วไปนะคะ ส่วนในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็จะเป็น built-in เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูเลยนะคะ
เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะก็จะมีเฟอร์ให้ครบครันแบบนี้เลยนะคะมีเตียงแล้วก็แอร์ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ built-in แบบนี้เลย มาแต่ตัวเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะมีกระจกกั้นตรงนี้นะคะโซนเปียกแห้งนะคะ อ่าครบครันเลย เพดานจะค่อนข้างสูงนะคะทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งนะคะแล้วตรงนี้ตื่นขึ้นมานะคะเราก็ สามารถนั่งชมวิวเมืองอย่างนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ทำเลจะใกล้ทางด่วนนะคะเดินทางสะดวกนะคะเข้าเมืองก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะและอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะตรงนี้ออกไปนิดเดียวก็จะเข้าเส้นวิภาวดีนะคะไปสู่สนามบินดอนเมืองนะคะหรือว่าขึ้นทางด่วนไปสุวรรณภูมิได้เลยนะคะเดินทางสะดวกสบายมากแถมเข้าเมืองก็สะดวกสบายด้วยนะคะตรงนี้อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์นะคะแค่หนึ่งกิโลนิดๆเท่านั้นเองนะคะสะดวกสบายมากสำหรับคนเมืองนะคะที่ทำงานในเมืองต้องการหาที่อยู่ที่เป็นคอนโดนะคะก็สามารถ จับจองที่นี่ได้เลยนะคะส่วนเรื่องสินเชื่อเราดูแลบริการปรึกษาให้ฟรีเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่ดูแล้วแล้วก็ชอบนะคะในทำเลนี้นะคะตรงดินแดงราชปรารภนะคะก็สามารถเข้ามานัดชมห้อง
ชม ใช่ค่ะ
ได้นะคะ
ก็นัดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าชมอีกทีนึงว่าโอเค แต่ว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ ห้องนี้นะคะ เอ่อหันทางทิศตะวันออกนะคะ ก็ก็คือทำเลดีอยู่แล้วฮวงจุ้ยก็ดีนะคะ ก็ก็ฝากไว้นะคะ เผื่อที่ทุกท่านทุกท่านนะคะ อยากจะลงทุนในเรื่องของคอนโดค่ะ
ค่ะแล้วก็ใครนะคะที่ไม่มั่นใจว่าจะสามารถกู้ได้ไหมหรือกู้ได้เท่าไหร่นะคะก็สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะคะเราก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ประเมินให้เบื้องต้นนะคะว่าสามารถกู้ได้เท่าไหร่นะคะจะได้ไม่ต้องแบบว่าเหมือนยื่นไปแล้วแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันก่อนได้นะคะยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามานัดชมห้องได้เลยนะคะสำหรับทำเลนี้รับรองว่าซื้อไปคุ้มมากๆเพราะว่าเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด่วนหรือว่าไปสนามบินนะคะ
ยินดี ใช่ ใช่ คุ้มมากแม่ หรือจะไปที่รถไฟฟ้านะคะ จริงๆมีรถไฟใต้ดินด้วยพระรามเก้าก็สามารถไปได้ค่ะ
ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ ลาไปก่อนนะคะใครที่สนใจเกี่ยวกับการลงทุนคอนโดนะคะเรามีอีกหลายโครงการก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสนใจทำเลไหนค่ะ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ